พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
วันนี้นะคะวันที่สองวันที่สามพฤษภาคมมีการจัดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองโดยปีนี้จังหวัดพัทลุงเราเป็นเจ้าภาพนะคะเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายนี้แล้วเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองมีที่ไหนบ้างก็จะมีมีพัทลุงมีตรังมีนราธิวาสนะคะมีปัตตานียะลาสตูลสงขลาค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมีการ การนัดพบกันในเส้นทางท่องเที่ยวนะคะสามเส้นทางด้วยกันก็คือที่แรกเป็นศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะก็จะมาเอ่อก็จะไปสักการะศาลหลักเมืองเข้าชมพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงลานนา วอเตอร์ไซด์ถ้ำเขาแดงวังเก่าวังใหม่แล้วก็สักการะพระพุทธนิรโรนะคะแล้วก็จุดที่สองจะเป็นเอ่อห้องสมุดเฉลิมราชอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์นะคะศรีนครินทร์เรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเขาป่า นะคะแล้วก็น้ำตกแหล่งน้ำตกอะไรพวกนี้นะคะแล้วเขาจะไปกันที่นี่ด้วยเอ่ออะไรนะเอ่อดงบอนเออดงบอนน้ำตกเขาครามในสวนศรีพัทลุงบ้านฉันสักการะพระพุทธนิรโรแล้วก็ลานนาวอเตอร์ไซด์นะคะ แล้วก็จุดที่สามก็จะเป็นตลาดนัดสวนไผ่ขวัญใจอำเภออำเภอควนขนุนนะคะไปชมป่าสาคูตลาดหัวลานสะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาลานนาวอเตอร์ไซค์แล้วก็สักการะพระพุทธนิรโรนะคะนี่สามจุดที่ที่มีการนัดพบกันนะคะแล้วก็เนี่ยช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการมีทั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะมีรองนายกเหล่ากาชาดเหรัญยิกเลขานุการหัวหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ทั้งสิบสองจังหวัดนะคะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองนะที่จะมามาร่วมกิจกรรมกันในปีนี้ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เอ่อวันนี้เนี่ยแล้วช่วงค่ำก็จะมีกิจกรรมด้วยส่วนพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์ที่สามพฤษภาคมก็ก็จะมีกิจกรรมเหมือนกันนะคะมีกิจกรรมโดยเอ่อจะมีการประชุมมีการบรรยายพิเศษด้วยเรื่องของแนวทางการปฏิบัติงานตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอจากนั้นท่านผู้ว่าจังหวัดพัทลุงก็จะมอบของที่ระลึกนะคะแล้วก็จะจะอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการเป็นการมอบธงอะค่ะเป็นการมอบส่งมอบธงกาชาดภาคสิบสองให้เหล่ากาชาดจังหวัดยะลาซึ่งยะลาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปก็คือน่าจะในน่าจะในในปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้เขาน่าจะจัดทุกปีนะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมานะคะขออภัยแต่ว่าเนี่ยก็คือให้รู้ว่าปีนี้เราเป็นเจ้าภาพแล้วก็แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเรานะคะ คณะจากเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองเพื่อนบ้านเราที่มา มาเข้ามาในพื้นที่นะคะมาร่วมประชุมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะในการต้อนรับเพื่อนบ้านของเราด้วยโดยเอ่อ เนี่ยปีนี้พัทลุงเราได้รับมอบหมายจากเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะคะแล้วก็ จัดกันที่โรงแรมศิวารอยอนอำเภอเมืองพัทลุงนะคะเพื่อให้เหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองเนี่ยได้มาร่วมกันประชุมนะคาดว่าเนี่ยผู้ที่จะมาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยปีนี้สามร้อยแปดสิบหกคนนะคะวัตถุประสงค์การจัดก็คือเพื่อรับทราบนโยบายการปฏิบัติงานผลงานแล้วก็พบปะแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์ต่างๆของกรรมการของสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองนะคะแล้วก็เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเนี่ยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางด้วยนะคะ ก็เนี่ยสามจังหวัดเอ้ยไม่ใช่สามจังหวัดสามอำเภอของพัทลุงที่มีการคัดเลือกมาแล้วนะคะว่าจะเป็นสถานที่ในการต้อนรับคณะทั้ง เอ่อ ต้อนต้อนรับคณะภาคสิบสองนะคะตั้งสองวันวันที่สองแล้วก็วันที่สามพฤษภาคมพรุ่งนี้เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าผู้ช่วยจะได้เข้าช่วงเมืองลุงอัปเดตกับเราหรือเปล่าถ้าเข้าเนี่ยน่าจะได้พูดคุยบรรยากาศให้ฟังกันด้วยไหมนะคะ <laughs> เสียดายไม่ได้มีโอกาสไปร่วมนะคะไม่ได้ไปร่วมบรรยากาศว่าอืมเป็นยังไงกันบ้างแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะเราก็ยินดีต้อนรับคณะนะคะคณะเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสิบสองทุกจังหวัดเลยที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมกันแน่ๆที่แน่ๆเลยเนี่ยแน่นอนว่าจะได้สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของพัทลุงเราอาหารการกินวัฒนธรรมในพื้นที่นะคะจะได้สัมผัสกันอย่างแน่นอนนะเมื่อมาแล้วก็จะได้บอกต่อส่งต่อให้กับคนในพื้นที่ในจังหวัดของเขาต่อไปนะคะ